สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ จะมารีวิว การแปรงฟัน ด้วยยาสีฟันยูมีโกลด์เฮิร์บ จากบริษัทยูมิพัฒน์ ยาสีฟันนี้มีส่วนผสมของ ธรรมชาติสมุนไพร ร่วม 20 ชนิดด้วยกัน ซึ่งมีประโยชน์ต่อช่องปาก และฟันเหงือกเป็นอย่างดี วันนี้เราจะมารีวิวเพื่อที่จะ พูดตามความรู้สึกขณะที่แปรงฟันให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง ท่านนี้นะคือ คุณสราวุธสิริคำเป็นผู้พิการทางสายตาหรือตาบอด คุณสราวุธ ลองแนะนำให้แนะนำชื่อตัวเองนะครับ บอกชื่อตัวเองนะครับอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรตอนนี้เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมสราวุธสนิมคำครับผู้พิการทางสายตา อาชีพหมอนวดครับ
ครับเอาละ คุณสราวุธก็หยิบอุปกรณ์มาครับ อันแรกก็คือต้องโชว์ยาสีฟันก่อนครับเอาโชว์ครับยาสีฟันครับเป็นยังไงครับกล่องเป็นยังไงครับนี่คือกล่องยาสีฟันครับโอ้กล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่ครับ ขนาดกี่กรัมดีครับดูทุกข้างกล่องคุณสราวุธคงจะมองไม่เห็นข้างกล่องว่ากี่กรัมเนาะ กี่กรัม กี่กรัมก็คือยาสีฟันนี้120 กรัม นะครับดูข้างกล่องครับอีกทีนึงครับ เดี๋ยวข้างกล่องก่อนเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างกล่องว่ากี่กรัม กี่กรัมครับ ขณะที่บอกข้างกล่องครับคุณสราวุธก็แกะกล่องเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูข้างกล่องว่ากี่กรัมครับ โอเค120 กรัม120 กรัม แกะกล่องมาเลยครับเอาละคุณสราวุธตัวนี้แกะกล่องมาเลยครับโอ้แกะกล่อง แกะกล่องมาครับนี่นะครับ120 กรัมหลอด เท่ากับหลอดยาสีฟันทั่วไปนะครับเท่ากับหลอดยาสีฟันทั่วไป เอาละพอแกะออกมาแล้วนะครับคุณสราวุธก็จะเปิดฝาครับเปิดฝาเลยครับเปิดฝาเพื่อจะแกะฟอยล์ ข้างในออกมาเพราะฟอยล์ข้างในเป็น safety เพื่อไปให้ยาสีฟันขณะที่เรายังไม่ใช้เนี่ย มันไหลออกมาได้ครับอะไรไปทับ สิ่งของอื่นไปทับมันก็จะไม่ออกมาเพราะเรามีฟอยล์อยู่เปิดหันเขาเรียกว่าหันเกลียวออกก่อนครับคุณสราวุธหันเกลียวออกนะครับ โชว์ขึ้นนี่ยกยาสีฟันโชว์ขึ้นอยู่ครับ ยาสีฟันโชว์ขึ้นหันเกลียวนะครับหันหมุนเกลียวหมุนเกลียวเอาเกลียวออกหมุนเกลียวครับ หมุนเกลียวข้างในหมุนเกลียวออกก่อนครับอย่าเพิ่งเปิดฝาปิด นะครับหมุนเกลียวนะครับ จะเห็นได้ว่าข้างบนรูนะครับรูยาสีฟันจะมีฟอยล์ติดอยู่นะครับคุณสราวุธก็จะแกะออกครับ แกะนะครับเอานิ้วแกะออกครับแกะออกมานะครับมันมียื่นออกมาแกะหรือยังครับแกะแล้วเนาะ อ๋อแกะแล้วนะครับเอาละเมื่อแกะเอาโชว์สูงๆครับยาสีฟันตอนนี้ไม่เห็นยาสีฟันโชว์สูงๆครับโชว์สูงครับ โชว์สูงนะครับเอาละทีนี้จะเป็นการบีบยาสีฟันครับบีบยาสีฟัน เอานี่อันนี้คือนี่แปรงสีฟันนะครับไม่ใช่แปรงถูพื้นนะครับเป็นแปรงจะแปรงสีฟันนะครับ ไม่ใช่แปรงขัดห้องน้ำนะครับนี่แปรงยาสีฟันแปรงสีฟันนะครับเอาบีบนะครับเอาบีบเห็นยกสูงบีบเห็นนะครับบีบขนาดไหนยกสูงกว่านี้ครับคุณสราวุธยกสูงกว่านี้ครับ ยกสูงกว่านี้โอ้โหบีบเยอะเกินไปครับคุณสราวุธโอ้โหนี่มันเยอะเกินไปครับ เอานี่ครับ
ครับผม
เยอะมากเกินไปครับเขาใช้เพียงแค่ เม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวโพดอันนี้เยอะมากเกินไปต้องแบ่งออกคุณสราวุธต้องแบ่งออกยกสูงแบ่งยกสูงอันนี้บีบเยอะเกินไปถ้าบีบเยอะเกินไปเนี่ยจะเข้มข้นมากครับเข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นก็จะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะจบทำไมครับสิ้นเปลืองแล้วก็จะแปรงนานกว่าจะมันจะ จางความรู้สึกว่าเราต้องแปรงฟันจากนี้เข้มข้น คุณสราวุธก็ต้องเอายาสีฟันออกอีก ออกอีกออกเอาไว้ป้ายที่อื่นก่อนก็ได้ครับป้ายที่อื่นก่อนครับหรือไม่ออกก็ได้แปรงไปเลยครับแปรงไปเลยจะรู้ครับว่าบีบขนาดนี้มันรู้สึกเป็นยังไงเอาละ คุณสราวุธยังไม่ บีบขนาดนี้นะครับปกติเราจะบีบแค่เม็ดข้าวโพดแต่วันนี้บีบแรงไปหน่อยเห็นไหมบีบแรงไปหน่อยยกสูงๆเลยครับยกสูงยกสูงเพราะว่ายกทุกครั้งคุณสราวุธยกทุกครั้งนะครับยกทุกครั้งโอเค ยกทุกครั้งเอาเตรียมอุปกรณ์ที่จะมีไหมครับมี แปรงการแปรงฟันนะครับต้องแปรงแบบไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับแปรงแบบ แปรงทันทีนะครับแปรงแบบแห้งๆนี่แหละครับ แปรงแบบแห้งๆไม่ต้องจุ่มน้ำอีกครับแปรงเอาแปรงเลยครับเอาละ คุณสราวุธแปรงฟันนะครับโอเคแปรงเอานี้ทำการแปรงฟันนะครับ แปรงฟันในขณะแปรงฟันคุณสราวุธก็ยกหลอดยาสีฟันโชว์อีกนิดนะครับมือหนึ่งยกหลอดมือหนึ่งแปรงฟันมือหนึ่งยกหลอดลองดูครับลองทำสองดมควบเข้ากัน เอายกหลอดนี้อย่าเข้ามาใกล้ใกล้กล้องเกินไปครับเอาเข้าชิดตัวหน่อยชิดตัวหน่อย นี่นะครับโอเคนี่ครับ ด้วยสูตรยาสีฟันผสมธรรมชาติ และสมุนไพร20 ชนิดด้วยกัน ขณะแปรงฟันนะครับผมจะว่าผสมอะไรบ้าง 1 วิตามินซี 2 โพแทสเซียมไนเตรต 3 นาโนไตรโคซาน 4 อีเลทอน 5 เมนทอน 6 กานพลู 7 ชะเอม 8 anise oil 9 การบูร 10 clove oil 8 ราสเบอร์รี่สีดำ 11 ราสเบอร์รี่สีดำ 12 peppermint oil 13 ว่านหางจระเข้ 14 เกลือ 15 น้ำมันหอมระเหย เอ็กซ์ฮาน 16 ดอกลาเวนเดอร์ 17 ครีเอทีน 18 ใบฝรั่ง 19 ไมโครซิลิก้า 20 ดอกไม้ อิชินาเซีย ตั้ง 20 ชนิดด้วยกันเป็นธรรมชาติปลอดภัยนะครับปลอดภัย ปลอดภัย ไม่เป็นพิษต่อช่องปากนะครับปลอดภัยไม่มีสารพิษปลอดภัยแล้วขณะแปรงฟันนะครับ ตอนนี้คุณสราวุธขณะแปรงฟันนะครับก็จะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจแล้วครับว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง คุณสราวุธวางหลอดยาสีฟันได้เลยครับวางอยู่แล้วจะได้แปรงถนัดหน่อยครับแปรงถนัดหน่อย โอเคเอาละ รู้สึกเป็นยังไงครับขณะนี้เอาล้างออกล้างออกครับล้างออกเพื่อจะ ได้พูดได้ ล้างออก ล้างออกเพื่อจะพูดได้ แล้วจะถามคุณสราวุธว่า แปรงแล้ว มันมีความเข้มข้นขนาดไหนอย่างไร บ้วนน้ำออกแล้วก็ ผมจะถามคุณสราวุธนะครับว่า ขณะแปรงฟันเนี่ยเป็นไงครับมันรู้สึกมันลื่นมันหนืดมันยังไง ยังไงบ้างเอาครับ คุณสราวุธเอาตอบผมนะครับว่า ในขณะที่แปรงฟันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกนุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นครับผม
สดชื่น
สดชื่นดี
หลังแปรงฟันตอนนี้หยุดแปรงฟันแล้วครับนะเป็นไงครับ พอหยุดแปรงฟันแล้วก็รู้สึกว่า กลิ่นหรือรสชาติเป็นไงบ้างแล้วก็รู้สึกเป็นไงครับเรียกว่าปากสะอาดยังไงยังไงลอง บอกมาครับ
<coughs> ปากสะอาด หนืดและจะไม่มีกลิ่นปากครับผมกลิ่นปากหินปูน
อืม อืม
ไม่มีเลยครับผม
อ๋ออย่างนี้ครับนะ แต่ละพืชสมุนไพรที่จากธรรมชาตินะครับที่ผสมนะครับก็จะมีคุณสมบัติมีสรรพคุณที่แตกต่างกันจะช่วยดูแลรักษาฟันที่แตกต่างกัน โอเคครับวันนี้ คุณสรวุฒิตอนนี้แปลงมา นานหรือยังครับแปลงได้ด้วยยาสีฟันยูมีโกเฮิร์บไหมครับ
อ๋อใช้มา1 เดือนนะครับผม
1 เดือนแล้วครับอ๋อวันนี้เลยมา รีวิวมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเกิดความรู้สึกยังไงขณะที่ แปรงฟัน ปกติแล้วเราจะบอกความรู้สึก นอกเวลาการแปรงฟันวันนี้เรามาบอกความรู้สึกในขณะแปรงฟันกับท่านผู้ชมเลยนะครับเอาบอกความรู้สึกโดยรวมครับคุณสราวุธบอกความรู้สึกโดยรวมครับเป็นไงบ้างครับโดยรวม
ครับผม ยาสีฟันใช้ดีครับนุ่ม และก็รสชาติเข้มข้นดีครับจะไม่มีกลิ่นปากครับไม่ต้องพกยาบ้วนปากไปไหนสบายครับผม
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับคุณสราวุธครับสวัสดีครับคุณสราวุธครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับโอเคงั้นก็ ขอจบการรีวิวณบัดนี้ครับ ติดต่อได้ที่คุณสราวุธสนิมคล้ำ เบอร์โทรศัพท์ 086 225 3632